อันนี้ น้องเขา บาดเจ็บนะล้มมาแล้วแขนกระแทกนะแต่ว่าเอ็กซเรย์แล้วไม่หักเดี๋ยวจะ พันผ้ายืดกันนะแต่ก่อนจะพันผ้ายืดก็ทาเจลเย็นเนี่ยเจลเย็นนะเป็นเจลเย็นนะอย่าใช้ความร้อนนะฮะความร้อนจะทำให้ยิ่งบวมนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าพันกันยังไง
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
โอเคนี่ก็คือ เราต้อง กางมือไว้นะจะได้พันง่ายๆเริ่มต้นที่ข้อมือก่อนเลยนะ พัน ข้อมือก่อนนะแล้วก็ ค่อยกลิ้งขึ้นมานะ เอาใส่การกลิ้งครับไม่ต้องดึงรั้ง ให้เข้าซอกมือให้กำมือได้ ก็พันสลับไขว้เป็นเลข8กันอย่างนี้แหละ กลิ้งกลิ้งไม่ต้อง นะไม่ต้อง รัดมากนะเอาแค่พอกระชับนะ ทีนี้เราจะพันให้สวย เราก็พันเยื้องกันนะไขว้เป็นเลข8เนี่ยไล่ลงไปนะ กลิ้งอาศัยการกลิ้งแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย เป็นข้อมือไม่ต้องพันไปไกลนะเอาแค่บริเวณแถวข้อมือนี่แหละ กลับไปถ้าเกิดมันบวมรัดแน่นนะเราก็คลายพันใหม่แบบนี้ แต่ก่อนที่จะพันใหม่เราก็ ต้องพันผ้าม้วนผ้าให้เรียบเหมือนเดิมนะมันถึงจะพันสวย นี่ ก็ พันง่ายๆนะก็ พันให้คนไข้ด้วยแล้วเราก็ต้องสอนให้เขาพันเองได้ด้วยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง นี่เรียบร้อยแล้วในการพันในนั้นแล้วก็พันให้มัน สามารถที่จะกำมือได้นะไหนลองกำมือแบมือนั่นแหละก็สามารถทำงานได้นะ เพียงแต่ว่าจุดที่เราเน้นหนาหนักนิดหนึ่งก็อาจจะเป็นบริเวณข้อมือเพื่อให้เขาขยับได้น้อยลงคือ ไม่ให้แบบขยับได้เต็มที่นะขยับได้น้อยลงแล้วก็ให้มันกระชับนะจะได้ ลดอาการบวมนะ แต่เน้นอีกอย่างหนึ่งก็คือเราควรจะใช้เจลที่เป็นเจลเย็นนะไม่ใช่เจลร้อนนะ ช่วงแรกนะอาจจะผ่านไปสัก 2-3 วันถ้ามันยังบวมอยู่อาจจะมีการประคบอุ่นก็ได้นะประคบร้อนได้นะหรือว่าใช้เจลร้อนได้ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ